แม่เลี้ยงใจร้ายพาเด็กหญิงตัวน้อยไปทิ้งไว้กลางกองขยะ แต่ในวินาทีที่เธอคิดว่าชีวิตจบลงรถ SUV หรูของมหาเศรษฐีก็หยุดอยู่ตรงหน้า เขามองเธอด้วยสายตาสั่นไหวราวเห็นผีจากอดีตเด็กคนนี้คือใครทำไมเขาถึงดูเหมือนรู้จักเธอความลับที่ถูกฝังไว้มานานกำลังจะถูกเปิดเผยกลางสายฝน หญิงสาวตัวน้อยเดินลากถุงผ้าเก่าผืนหนึ่ง เท้าเปล่าของเธอเปื้อนโคลนและเศษแก้วแตกที่ฝังอยู่ในพื้นดิน อากาศร้อนจัดจนกลิ่นขยะหมักลอยอบอวลรอบตัว เสียงแมลงวันบินวนดังหึ่งอยู่เหนือหัวเธอ เธอชื่อข้าวหอม เด็กหญิงวัยเพียงเจ็ดขวบที่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาที่นี่ แม่เลี้ยงของเธอยืนอยู่ข้างรถกระบะเก่า สายตาเย็นชาจ้องมองเด็กน้อยเหมือนสิ่งที่ไม่ต้องการ อยู่ที่นี่แหละอย่าตามกลับมา เสียงนั้นเฉียบคมราวกับมีด ข้าวหอมมองแม่เลี้ยงด้วยแววตาสับสน หัวใจของเธอเต้นแรงราวจะหลุดออกจากอก เธอยื่นมือเล็กๆไปข้างหน้า แต่รถกระบะกลับแล่นออกไปทันที ฝุ่นสีเทาลอยคลุ้งปกคลุมหน้าเธอ กลิ่นน้ำมันผสมกลิ่นขยะจนแสบจมูก ข้าวหอมทรุดนั่งลงข้างกองเศษอาหาร มือเล็กๆกอดเข่าตัวเองแน่น เธอได้ยินเสียงเหล็กแหลมกระทบกันจากไกลๆ เป็นเสียงคนคุ้ยขยะหาของขาย ท้องฟ้าเริ่มมืดลง ลมร้อนกลายเป็นลมเย็นที่พัดกลิ่นเน่ามาแทน เสียงหมาเห่าจากมุมหนึ่งของกองขยะทำให้เธอสะดุ้ง น้ำตาเริ่มคลอในดวงตา ขณะที่เธอกำลังจะลุกหนี เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากถนนด้านนอก ไฟหน้ารถส่องแสงขาววาบเข้าตา ร่างเล็กๆของเธอหันไปมองด้วยความตกใจ รถ SUV สีดำเงาวับคันใหญ่เคลื่อนเข้ามาช้าๆ มันดูแปลกตาท่ามกลางภูเขาขยะสกปรก ล้อรถบดเศษกระป๋องจนเกิดเสียงแหลม กระจกหน้ารถลดลงอย่างช้าๆ ภายในรถคือชายแต่งตัวดี นาฬิกาเรือนหรูสะท้อนแสงจากไฟหน้ารถ เขาก็มองเด็กหญิงตัวเล็กที่ยืนสั่นอยู่ข้างกองขยะ สายตาของเขาแข็งนิ่งก่อนแปรเปลี่ยนเป็นบางสิ่งที่อ่านไม่ออก ข้าวหอมถอยหลังหนึ่งก้าว มือของเธอกำแน่นราวกับป้องกันตัว กลิ่นน้ำหอมจากภายในรถปะทะเข้ากับกลิ่นขยะรอบกาย สองกลิ่นตัดกันอย่างแปลกประหลาดจนรู้สึกเวียนหัว ชายคนนั้นเปิดประตูลงจากรถ รองเท้าหนังของเขาเหยียบลงบนดินเปียก เสียงนั้นดังชัดในความเงียบของค่ำคืน ข้าวหอมมองเขาด้วยความหวาดหวั่น หนูมาทำอะไรที่นี่คนเดียว เสียงของชายคนนั้นนุ่มแต่แฝงความหนักแน่น ข้าวหอมไม่ตอบเธอเพียงยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา สายตาทั้งคู่สบกันในเงาไฟจากท้ายฟ้า ชายคนนั้นขยับเข้ามาใกล้ ในมือของเขามีบางสิ่งวาววับคล้ายภาพถ่ายเก่าใบหนึ่ง เขาจ้องมองรูปนั้นและเงยหน้ามองข้าวหอมอีกครั้ง แววตาเขาเริ่มสั่นไหว ข้าวหอมไม่รู้ว่าทำไมชายแปลกหน้าถึงมองเธอแบบนั้น แต่ลมหายใจของเขาดูขาดช่วง ราวกับเห็นสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเห็นอีกครั้งในชีวิต เสียงลมหอบแรกของค่ำคืนพัดผ่าน เศษกระดาษปลิววนรอบเท้าเด็กน้อย และในวินาทีนั้นเอง แสงไฟจากรถ SUV ยังคงส่องกระทบใบหน้าของข้าวหอม เธอยกมือบังตาพลางถอยไปอีกก้าว หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง ชายคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าหนังบดกับดินชื้นดังกรอบแกรบ เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเด็กหญิงเพียงไม่กี่ก้าว แววตาเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจและสับสน หนูชื่ออะไร เขาถามเสียงแผ่ว ข้าวหอมลังเลก่อนจะตอบเบาๆ ข้าวหอมค่ะ เสียงของเธอสั่นไหวเหมือนจะหายไปกับลม ชายคนนั้นกระพริบตาช้า ริมฝีปากเขาขยับคล้ายพูดกับตัวเอง ข้าวหอม เสียงนั้นเต็มไปด้วยความทรงจำบางอย่างที่ยังไม่จาง เขาก้มลงนั่ง สายตาเขาอยู่ในระดับเดียวกับเด็กหญิง มือหนึ่งยื่นออกมาอย่างระมัดระวัง แต่ข้าวหอมถอยหนีอีกครั้ง แม่หนูอยู่ไหน เขาถาม ข้าวหอมก้มหน้าน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม แม่หนูตายแล้วค่ะ แม่เลี้ยงพามาทิ้งไว้ที่นี่ เสียงตอบสั่นเหมือนกระซิบ ชายคนนั้นนิ่งไป แสงจากไฟหน้ารถสะท้อนเข้าตาเขา ภายในดวงตาคู่นั้นมีประกายเศร้าแฝงอยู่ลึกๆ เขายืนนิ่งราวกับถูกตรึงด้วยบางสิ่ง ภาพถ่ายในมือเขาหล่นลงพื้น ข้าวหอมเหลือบมองเห็นภาพหญิงสาวคนหนึ่ง ใบหน้าอ่อนโยนเหมือนแม่ที่เธอจำได้เพียงรางๆ และในอ้อมแขนของหญิงนั้นมีทารกตัวเล็กๆ ชายคนนั้นรีบเก็บรูปขึ้นมา เสียงเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจน แม่ของหนูฉันเคยรู้จักเธอ ข้าวหอมเงยหน้ามองอย่างไม่เข้าใจ ลมหายใจของทั้งคู่สั่นสะท้านในความเงียบ แสงไฟจากถนนไกลๆเริ่มริบหรี่ เสียงรถเก่าคันหนึ่งดังมาจากอีกฟากของกองขยะ ชายคนนั้นหันขวับไปมอง สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปในทันที และก่อนที่ข้าวหอมจะทันเอ่ยอะไร ชายคนนั้นก้าวมาข้างหน้าอย่างรวดเร็ว คว้ามือเธอไว้แน่น ในดวงตาของเขามีทั้งความกลัวและความตั้งใจประหลาดที่ยากจะอธิบาย ข้าวหอมสะดุ้ง มือเล็กของเธอสั่นในอุ้งมือใหญ่ที่จับไว้แน่น ความอุ่นจากฝ่ามือเขาตัดกับลมเย็นของค่ำคืน เธอไม่รู้ว่าควรหนีหรือเชื่อใจ เสียงเครื่องยนต์จากอีกฟากของกองขยะดังใกล้เข้ามา ไฟหน้ารถอีกคันสาดแสงไล่เข้ามาทางพวกเขา ชายคนนั้นรีบดึงข้าวหอมหลบเข้าหลังถังเหล็กเก่า กลิ่นน้ำมันและสนิมแรงจนแสบจมูก อย่าส่งเสียง เขากระซิบเบา ข้าวหอมพยักหน้าดวงตาเบิกกว้าง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินลากอยู่บนพื้นขยะ พร้อมเสียงชายสองคนพูดคุยกันอย่างรุนแรง มันบอกให้เอาเด็กไว้ที่นี่ ก็แล้วมันไปไหนล่ะยังไม่มาเอาเหรอ เสียงนั้นหยาบกระด้างเต็มไปด้วยความหงุดหงิด ข้าวหอมจำเสียงได้ทันทีเป็นเสียงคนงานของแม่เลี้ยง หัวใจของเธอเต้นแรงราวจะระเบิด เธอหันไปมองชายแปลกหน้าที่อยู่ข้างๆเขาสบตาเธอแล้วพยักหน้าเบาๆให้เธออยู่เฉย แววตาของเขามั่นคงกว่าที่เธอเคยเห็นจากใคร เสียงฝีเท้าเดินผ่านไปช้าๆขวดแก้วแตกกระจายเมื่อถูกเหยียบ แสงไฟฉายวูบผ่านเหนือหัว จนทุกอย่างกลับเข้าสู่ความมืดอีกครั้ง ชายคนนั้นปล่อยลมหายใจยาว หนูปลอดภัยแล้วเขาพูดช้าๆข้าวหอมมองเขาอย่างไม่แน่ใจเขาจะกลับมาอีกไหมคะ เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบถ้ากลับมา ฉันจะไม่ให้เขาแตะต้องหนูอีก คำพูดนั้นแปลกสำหรับเด็กหญิง แต่ในน้ำเสียงของเขามีบางอย่างที่เธอเชื่อโดยไม่รู้เหตุผล เขาพาเธอออกจากมุมมืด ไฟจาก SUV ส่องทางข้างหน้าอีกครั้ง ข้าวหอมมองรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าเขา ก่อนที่เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อของเขาจะดังขึ้น เขามองหน้าจอ สีหน้าเขาเปลี่ยน เสียงเรียกขานจากปลายสายทำให้เลือดในร่างเขาเย็นเฉียบทันที ชายคนนั้นยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู เสียงจากปลายสายดังแผ่วแต่ชัดเจน คุณสุดเด็กคนนั้นอยู่กับคุณใช่ไหม เสียงนั้นเย็นชาและมั่นใจราวกับรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว สรุจชะงัก สายตาเขากวาดมองรอบบริเวณอย่างระแวดระวัง กองขยะที่เงียบเมื่อครู่กลับดูน่ากลัวขึ้นทันที เงาของเศษเหล็กและขวดแตกสะท้อนแสงไฟเป็นประกายวับ คุณเป็นใครเขาถามเสียงเรียบ ปลายสายหัวเราะเบาๆอย่าทำเป็นไม่รู้จักผมเลยครับภรรยาคุณฝากเด็กคนนั้นไว้กับเราเอง คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงตรงกลางอก สรุตขมวดคิ้วแน่นภรรยาฉันไม่มีวันทำแบบนั้น ข้าวหอมมองหน้าเขาอย่างงุนงง เธอไม่เข้าใจว่าชายคนนี้เกี่ยวข้องกับแม่เลี้ยงของเธออย่างไร แต่สีหน้าเขาเปลี่ยนจากสงบเป็นแข็งกร้าว มือที่ถือโทรศัพท์เริ่มสั่นเล็กน้อย ถ้าแตะต้องเด็กคนนี้อีกแม้แต่นิดฉันจะไม่ปล่อยไว้แน่ เขาพูดด้วยเสียงเยือกเย็นก่อนตัดสายทันที เสียงโทรศัพท์ดับลงเหลือเพียงเสียงลมหอบและกลิ่นขยะที่อบอวล ข้าวหอมมองเขาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว คุณลุงรู้จักแม่เลี้ยงของหนูเหรอคะ สรุตนิ่งไปไม่ตอบในทันที เขาเพียงก้มมองหน้าเด็กหญิงแล้วพูดช้าๆรู้และฉันรู้มากกว่าที่หนูคิด เธอขมวดคิ้วเขาจะกลับมาหาหนูไหมคะ สรุตหันไปมองถนนมืดด้านนอก เสียงลมพัดเศษพลาสติกปลิวว่อนเหมือนคำตอบที่ไม่มีวันชัดเจน เขาอาจจะมา แต่คราวนี้ฉันจะไม่ให้หนูอยู่คนเดียวอีกแล้ว เสียงเขาหนักแน่นแต่แฝงความเศร้า เขาเปิดประตูรถ SUV แล้วพยักหน้าให้ข้าวหอมขึ้นไป เด็กหญิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนก้าวขึ้นเบาะหลัง เบาะหนังนุ่มและกลิ่นสะอาดแตกต่างจากโลกที่เธอจากมา แต่ในกระจกหลังเธอยังเห็นเงากองขยะไกลๆและร่างเงาดำเล็กๆที่เหมือนกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ในความมืด ข้าวหอมขยับตัวช้าๆบนเบาะหลังของรถ เสียงประตูปิดดังปังก้องกังวานในความเงียบ SUV สีดำเริ่มเคลื่อนออกจากกองขยะ ไฟท้ายสะท้อนกับเศษขวดแตกเป็นแสงสีแดงสั่นระยิบ สรุตมองกระจกหลังอย่างไม่วางใจ เขาเห็นเพียงเงาไหวๆของคนสองคนที่ยืนอยู่ไกลๆราวกับยังจับตามองพวกเขา มือของเขากำพวงมาลัยแน่นจนเส้นเลือดปูด ข้าวหอมมองออกไปนอกหน้าต่าง ถนนเต็มไปด้วยหลุมและน้ำขัง แสงไฟจากตึกไกลๆดูอบอุ่นแต่ห่างเกินเอื้อม เธอไม่รู้ว่ากำลังจะไปที่ไหน คุณลุงจะพาหนูไปไหนคะเสียงเธอเบาเหมือนกลัวคำตอบ สรุตนิ่งไปชั่วครู่ที่ปลอดภัยกว่าที่นี่ น้ำเสียงนั้นอ่อนลงกว่าครั้งก่อน แต่แฝงด้วยความหนักใจที่เขาไม่สามารถปิดซ่อนได้ เขาขับต่อไปโดยไม่พูดอะไร แต่ในหัวเขาเต็มไปด้วยภาพในอดีต ภาพหญิงสาวที่เคยยิ้มให้เขาในวันที่ฝนตก เสียงหัวเราะเบาๆของเธอผสมกับเสียงร้องของทารกในอ้อมแขน เขากระพริบตาไล่ภาพเหล่านั้น ท้องฟ้านอกหน้าต่างมืดสนิท เสียงฟ้าร้องดังขึ้นจากไกลๆข้าวหอมสะดุ้งแล้วรีบกอดกระเป๋าผ้าเก่าแน่น สรุตเหลือบมองผ่านกระจกหลัง ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวถึงบ้านลุงแล้วหนูจะได้อาบน้ำอุ่นๆนอนสบายๆข้าวหอมพยักหน้าเบาๆแม้หัวใจยังเต้นแรง แต่ทันใดนั้น แสงไฟหน้ารถอีกคันก็พุ่งมาจากด้านข้างถนน สรุตเหยียบเบรกสุดแรงรถหมุนคว้างบนพื้นเปียก เสียงเหล็กเสียดกับยางดังลั่น SUV หยุดนิ่งกลางถนนที่ว่างเปล่า สรุตหอบหายใจหนัก ข้าวหอมร้องไห้เบาๆในความมืด เมื่อเขาเงยหน้ามองออกไป เขาเห็นรถกระบะเก่าคันหนึ่งจอดขวางอยู่กลางถนน และเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้า ใบหน้านั้นซีดขาวใต้แสงไฟแม่เลี้ยงของข้าวหอม สรุตจ้องไปข้างหน้า หัวใจของเขาเต้นแรงจนรู้สึกถึงจังหวะในอก ฝนเริ่มตกเม็ดใหญ่กระทบกระจกหน้า เสียงนั้นดังถี่รัวเหมือนกลองเตือนภัย แม่เลี้ยงของข้าวหอมยืนอยู่กลางถนน เสื้อผ้าเธอเปียกแนบตัว สายตาเย็นชาเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้แฝงด้วยความกังวลบางอย่าง ริมฝีปากของเธอขยับพูดอะไรบางอย่างที่เสียงฝนกลบจนฟังไม่ชัด สรุตเปิดประตูรถลงไปยืนท่ามกลางฝน ข้าวหอมตะโกนอย่าไปค่ะแต่เสียงเธอจมหาย ลมแรงจนผมของเธอปลิวกระเซิง สรุตเดินตรงเข้าไปทีละก้าวดวงตาไม่ละจากผู้หญิงตรงหน้า เธอทำอะไรลงไป เสียงเขาดังแข่งกับพายุ แม่เลี้ยงยิ้มบางฉันทำในสิ่งที่เธอเองก็ไม่กล้าทำสรุต เขาขมวดคิ้วแน่นเด็กคนนั้นไม่มีทางเกี่ยวกับเรื่องของเรา แต่เธอคือกุญแจทั้งหมดเธอตอบเสียงสั่น สายตาเธอมองผ่านสรุตไปยัง SUV ที่กระจกหลังข้าวหอมกำลังมองออกมาด้วยดวงตากลมโตเต็มไปด้วยน้ำตา อย่ามายุ่งกับหนูเธอตะโกนลั่น สรุตหันกลับไปมองแล้วหันกลับมาหาแม่เลี้ยง เธอกำลังพูดเรื่องอะไรกันแน่ แม่เลี้ยงยกมือขึ้นช้าๆหยิบซองเอกสารที่เปียกน้ำฝนออกจากเสื้อ เธอโยนมันให้เขาซองกระแทกพื้นจนเอกสารหลุดออกมากระจาย สรุตก้มลงเห็นภาพถ่ายอีกใบ ภาพหญิงสาวคนเดิมคนที่เขาเคยรัก ยืนอุ้มทารกสองคนไม่ใช่คนเดียวอย่างที่เขาจำได้ หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เขาเงยหน้าขึ้นอย่างไม่เชื่อสายตา แม่เลี้ยงพูดช้าๆข้าวหอมไม่ใช่ลูกคนอื่นเธอเป็นลูกของคุณกับเธอคนนั้น เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเหนือหัว สรุตยืนนิ่งกลางสายฝนน้ำตาไหลปนกับฝนโดยไม่รู้ตัว สายฝนยังคงตกหนักราวกับไม่ยอมสิ้นสุด เสียงฟ้าร้องก้องกังวานสะท้อนไปทั่วถนนที่เปียกชื้น สรุตยืนอยู่นิ่งใบหน้าเปียกไปด้วยทั้งฝนและน้ำตา หัวใจของเขาเต้นช้าเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน แม่เลี้ยงของข้าวหอมมองเขาอย่างเหนื่อยล้า ฉันไม่ได้อยากทำร้ายเด็กคนนั้นเสียงเธอแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แต่ทุกอย่างพังตั้งแต่วันที่เธอจากไปเธอทิ้งลูกสองคนไว้โดยไม่บอกใครว่าใครเป็นพ่อ เธอก้มหน้าลงน้ำตาปนกับสายฝนบนพื้นถนน สรุตหลับตาภาพในอดีตแล่นกลับมา หญิงสาวคนนั้นแม่แท้ๆของข้าวหอม เธอเคยหายไปจากชีวิตเขาอย่างไร้คำอธิบาย และตอนนี้ความจริงทั้งหมดเพิ่งเผยให้เห็นท่ามกลางสายฝน ฉันขอแค่ให้เธอช่วยดูแลหนูฉันทำไม่ได้อีกแล้ว แม่เลี้ยงพูดเสียงสั่นก่อนก้าวถอยหลัง สรุตเอื้อมมือไปข้างหน้าอย่า แต่เธอเพียงยิ้มเศร้าเธอสมควรได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ เสียงเครื่องยนต์ของรถกระบะเก่าดังขึ้น เธอหันกลับขึ้นรถและขับออกไปช้าๆแสงไฟท้ายค่อยๆจางหายไปในม่านฝน เหลือเพียงความเงียบและเสียงหัวใจของสรุตที่ยังสั่นไหว เขาหันกลับไปมอง SUV ข้าวหอมเปิดประตูวิ่งฝ่าฝนเข้ามาหา คุณลุงเสียงของเธอสั่น สรุตคุกเข่าลงกอดเธอแน่นราวกลัวจะหายไป ไม่ต้องกลัวนะหนูไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ว น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนแต่หนักแน่น ข้าวหอมกอดตอบแน่นจนได้ยินเสียงสะอื้น สายฝนเริ่มเบาลงเหมือนฟ้ากำลังยอมให้ความสงบกลับคืน สรุตอุ้มข้าวหอมขึ้นรถ ในความเงียบเขาขับออกจากถนนสกปรกแห่งนั้น ผ่านกองขยะผ่านเงาความมืดที่ค่อยๆจางหาย สู่ถนนที่มีแสงไฟอบอุ่นรอต้อนรับอยู่เบื้องหน้า ข้าวหอมหลับตาพิงไหล่เขาอย่างเหนื่อยอ่อน สรุตมองเธอผ่านกระจกหลังพลางยิ้มบาง เขารู้ว่าทุกสิ่งที่สูญเสียไปกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และในค่ำคืนที่ฝนยังตกพรำ เสียงหัวใจสองดวงนั้นกลับเต้นเป็นจังหวะเดียวกันอีกครั้ง